สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการเจาะลึกเรื่องราวความรักทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะจ๊ะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ อลิสใช้วันเกิดแบบไทยค่ะ ดังนั้นใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตกเนาะ ปรับฟังปรับใช้กันได้เลยนะจ๊ะ อ่า วันนี้ใช้โรแมนติกทาโร่ ด้วยที่เป็นเดือนแห่งความรัก ก็ขอความโรแมนต์หน่อยได้ปะนะคะ เราจะแบ่งสถานะทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ เหมือนเดิมเลยนะ คนโสดก็คือขอแบบโสดสนิทกับคนที่มีแอบชอบก็ขอให้เป็นโสดหน่อย แต่ถ้าใครแบบดิวแล้วเดทกันอยู่อะไรเงี้ย ขอให้ฟังคนมีคู่ไว้ด้วยก็ดีนะจ๊ะ เริ่มที่คนโสดก่อนเลยละกันเนาะ เอาใจเขาหน่อย เดือนแห่งความรักแล้ว ทำไมยังโสดอยู่จ๊ะ โอเค ชาวตุล ที่โสดอยู่ อลิสรู้สึกว่าที่โสดอยู่มันมีสถานการณ์แทรกซ้อนหลายๆอย่างแหละ ชาวตุลเองมีเรื่องที่จะต้องทำมากกว่ากับการที่จะไปวิ่งเต้นหาความรักอะไรต่างๆด้วยนะคะ มันเป็นภาวะที่คุณยังไม่พร้อมที่จะมีใคร เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มั่นใจในตัวเองในการที่จะมีทันทีทันใดอะแล้วก็นะตอนนี้อลิสรู้สึกว่ามีเรื่องหลายๆอย่างที่คุณจะต้องคลี่คลาย ต้องจัดการ ต้องแบกรับ ต้องดูแลตัวเอง อันนี้มันเป็นสถานการณ์มาตลอดเลยที่คุณยังโสดอยู่ เพราะว่าคุณมีเรื่องต้องทำ คือถ้าใครถามบอกว่า เฮ้ย ทำไมยังโสด ทำไมไม่หาใครสัก กูมีเรื่องต้องทำโว้ย จะทำอะไรก็ได้ปะ ชีวิตกูยังมีอะไรทำอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนไม่ว่างดีกว่า จะบอกว่าสาเหตุที่ยังโสดอยู่จนมาเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ก็เพราะว่าเออ ฟีลลิ่งที่ไม่ว่างด้วย แล้วก็กุมภาพันธ์นะคะ ก็ยังไม่ว่างที่จะมีใคร ถ้ามันจะยังโสดอยู่นะ อันนี้ก็ยังจะเป็นสาเหตุ เพราะว่า อลิสเชื่อว่าชาวตุลนะคะ มีอะไรหลายๆอย่างที่ตัวเองโฟกัส คือในเรื่องของความรักไม่ใช่ว่าไม่ได้ต้อง ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการ ชาวตุลเนี่ยเป็น เป็นราศีหนึ่งเลยนะ ที่ต้องบอกเลยว่าขาดความรักไม่ได้เนี่ย มันขาดความรักไม่ได้ แต่ต้องมี แต่ชอบเอาความรักเนี่ยไว้ข้างหลัง แต่เอาเรื่องอื่นน่ะนำหน้าไปก่อน ถ้าใครจะมารักชาวตุล หรือว่าจะเป็นแฟนตุลเนี่ย ตุลจะต้องบอกตัวเองเสมอว่า เฮ้ย ยูต้องอยู่ใน position อยู่ได้นะ ถ้าอยู่อยู่ไม่ได้เนี่ยเฮ้ย อันนี้ล้ำเส้นแล้ว ล้ำเส้นแล้วตุลก็คือจะสติแตกทันทีเลย ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าเขายังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครอะไรจริงๆ แล้วเขามีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะค่ะ เขาก็จะแบบ say goodbye ไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะคุยได้ ไม่ได้เป็นคนที่ปฏิสัมพันธ์ไม่ดีนะ เพราะจริงๆแล้ว ชาวตุลเนี่ยทั้งเจ้าชู้แล้วก็มีเสน่ห์เนี่ยเป็นราศีต้นๆของที่อลิสทำไว้เลยเนาะ ไว้อลิสจะมาอัปเดตทำเกี่ยวกับเรื่องของคาสโนวาของ สิบสอง ราศีละกันเนาะ เพราะทำไปอยู่แค่ครั้งเดียวเองเมื่อ สาม ปีที่แล้ว เดี๋ยวไงมาอัปเดต เพราะตุลเนี่ยอันดับหนึ่งไปแล้ว ดูซิว่าพลังงานมันจะเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่านะคะ ต่อนะ ในเรื่องสาเหตุเรารู้แล้วว่า เออ มันอาจจะมีสาเหตุนี้ที่ยังทำให้คุณยังโสดอยู่นะ ถ้าคุณยังรู้สึกว่า เออ สาเหตุเนี้ยมันยัง ยังทำให้เรายังต้องโสดอะแต่เรามาดูเรื่องเสน่ห์กันดีกว่าเพราะว่าต่อให้รู้ว่าจะต้องโสดแต่เสน่ห์มันดึงดูดเรื่องอะไรมาบ้างนะ มีไหมมีค่ะมีความรักด้านเสน่ห์เข้ามานะอลิสรู้สึกว่าชาวตุลเนี่ยจะมีการดึงดูดคน คนใหม่ๆหรือคนเก่าๆก็ได้เพราะว่ามันมี part อดีตเข้ามาให้อลิสรู้สึกเนาะแล้วก็เป็นความรักที่อลิสรู้สึกว่าเป็นความรักที่พอดีอะไม่ได้ยัดเยียดเลยเป็นเสน่ห์ที่คุณไม่ได้ยัดเยียดอะไรใครอะ คนกล้าเข้ามาหาชาวราศีตุลได้แปลว่าชาวราศีตุลอะอยู่ในช่วงเดือนนะต้องบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์อะคุณทำตัวน่ารักคุณแบบว่ามี feeling ที่ อลิสต้องบอกว่าคุณมีความ น่าเอ็นดูอะแล้วก็ คุณไม่ค่อยเป็นตัวเองอยู่แล้วในในใน part หนึ่งที่ที่เห็นว่าโสดแล้วแล้วเรารู้สึกว่าคุณอยู่แบบคุณรักตัวเองคุณมีความสุขกับตัวเองคุณอยู่ในพื้นที่ตัวเองได้และนั่นมันก็คือเสน่ห์ที่ทำให้คนที่เขาเข้ามาเห็นอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาอยู่ในพื้นที่ของคุณบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้รู้สึกว่าเออคุณก็สามารถที่จะไปอยู่ในพื้นที่คนอื่นอะไรเงี้ยพูดแล้วยังงงๆเลยเอาจริงๆมองเป็นเสน่ห์ที่แบบไม่ได้หวือหวาแต่มันเป็นความอบอวลที่เป็น feeling น่ารักถ้าพูดกลิ่นน่ะกลิ่นของแบบเสน่ห์ของชาวตุลน่ะกลายเป็นว่าปกติชาวตุลจะมีความแบบเจ้าชู้เสน่ห์แรงหรือว่าอะไรนี้นะแต่กลิ่นของเดือนนี้เป็นกลิ่นความหวานอะไม่ได้กลิ่นเปรี้ยวไม่ได้กลิ่นที่แบบเย้ายวนอะไรมากแต่มันจะเป็นกลิ่นหวานๆกลิ่นแบบ feel สบาย feel แบบ feel แบบป่าฝนอะไรอย่างเงี้ยคุณลองลองนึกอย่างนั้นนะเสน่ห์คุณจะไปดึงดูดงั้นคือเป็นพื้นที่สบายใจให้กับคนทุกคนแล้วก็ทุกทุกรูปแบบด้วยนะคะแล้วถามว่าเดือนนี้แล้วมีโอกาสจะสละโสดไหมหรือว่าใครอยากจะไปสารภาพรักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคะ เรารู้สึกว่าไม่นะคุณไม่ได้พร้อมที่จะไปสารภาพรักอะไรใครเพราะว่าคุณรู้สึกว่าจุดที่คุณอยากจะบอกรักน่าจะเป็นแบบแสดงให้เห็นมากกว่าที่ต้องมานั่งพูดหรือบอกอะไรเงี้ยต่อให้คุณเจอคนที่ชอบคุณก็จะไม่บอกว่าชอบเขาแต่คุณจะทำให้เห็นว่าเออฉันชอบเธอนะอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าถามว่าคนที่ไม่เจอใครเลยไม่มีใครเลยอะ เดือนนี้มันเป็นเดือนหนึ่งที่จะมีคนเข้ามาเนี่ยบ่งบอกบอกให้คุณรู้ว่าเฮ้ยมีคนสนใจคุณนะแต่คุณเองอ่ะจะมีความแบบ อ่าเขาเรียกว่าแบบตาปิดปิดตาอะไรอยู่เปล่าทำให้คุณไม่ได้มองเห็นและรู้สึกแบบนั้นอย่างที่บอกมันก็กลับไปใบแรกที่แบบถ้ามันไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมีหรือว่าความรักมันมันควรมาคุณก็จะผลักออกไปทั้งหมดเลยนะคะทีนี้สำหรับคนที่เอ่อมองมองว่าเป็นองค์รวมแล้วกันนะที่รักตัวเองแล้วก็ยังรู้สึกว่าเออโสดได้ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่เขาบอกว่าไปเน้นกับเรื่องอื่นๆนะมีจุดเด่นกับเรื่องอื่นแล้วก็ถ้าใครที่มุ่งเน้นงานได้งานดีมุ่งเงินเงินได้นะคะตุลเนี่ยเงินดีงานดีแล้วก็ความรักก็ดีด้วยเพียงแค่ว่ามันไม่ได้หวือหวา feel แบบ มันโป๊ะปะเหมือนพูอ่ะมันจะดีแบบอบอวลเป็นพูดว่าดีก็คือดีแหละจบแหละ <laughs> พูดมากก็พูดมากก็มากเรื่องเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องนะคะอันนี้มองว่าเป็นใบสุดท้ายที่แค่เหมือนเหมือนเขามาฉุดไว้แล้วกันว่าไพ่มันดีทุกอย่างเลยเนาะหรือว่าอะไรที่ควรระวังก็บอกไปแล้วสิ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะก็มันเหมือนกับราศี ราศีที่ก่อนหน้าคุณราศีกันนะคะราศีกันของ part หนึ่งเหมือนกันที่อลิรู้สึกว่าพยายามอย่าหลอกตัวเองว่าว่ารู้สึกว่า happy กับกับสิ่งที่เป็นอยู่เรารู้สึกว่าบางเรื่องอ่ะคุณรู้สึกว่ามันดีแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ดีจริงๆอ่ะเพื่อแค่ต้องการให้ ให้มันผ่านไปได้คุณกลับบอกว่าเรื่องนี้คือดีแต่จริงๆมันอาจจะเป็น toxic แบบแทรกๆอยู่ก็ได้อลิสอลิสพูดไม่ถูกอ่ะแต่เขาบอกว่าเป็นเรื่องนึงที่เกี่ยวกับความรักหรืออาจจะเป็นการรักตัวเองที่คุณกำลังแบบพยายามดูแลตัวเองอยู่แล้วพยายามใส่อะไรตัวเองอยู่ซึ่ง เขาแค่แค่พูดขึ้นมานะมันไม่ต้องเกิดขึ้นก็ได้มันเป็นภาวะการเตือนในเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นไม่ มันแค่เดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นอะมันจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยมันดีจังเลยแต่จริงๆแล้วมันอาจจะกำลังทำร้ายคุณอยู่ก็ได้อาจจะต้องแบบเบรกแล้วก็ทบทวนเยอะๆกับสิ่งที่มันเข้ามานะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอันนี้ก็ทำไปเหอะอันนี้ก็เอามาเหอะอะไรเงี้ยทุกอย่างจะรับมาทั้งหมดไม่ได้อย่างที่บอกอย่าหลอกตัวเองว่าทุกอย่างมันดีไปหมดแต่จริงๆแล้วมันมีมันมีอะไรที่เคลือบเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ น้ำผึ้งเคลือบยาพิษไอยาพิษเคลือบน้ำผึ้งอะไรพวกเนี้ยเออ feel นั้นอะพูดไม่ถูกเหมือนกันก็เลยอยากให้ระวังเหมือนกันอะไรที่มันหอมหวานมากๆก็อาจจะเป็นพิษเป็นภัยให้กับชาวตุลที่โสดอยู่ได้นะจ๊ะอันนี้เป็นเรื่องราวของคนโสดเนาะแต่ว่ามุ่งเน้นไปที่งานที่เงินจะดีแล้วก็สิ่งที่ตัวเองรักก็พอค่ะเพราะว่าเดือนนี้ยังไม่ได้มองว่าจะต้องเป็นการหวือหวาด้านความรักหรือการสละโสดขนาดนั้นนะคะไปเดือนหน้าก็ได้ค่ะไปเดือนอื่นก็ได้เพราะว่าเดือนนี้ไม่ใช่เดือนของเราแต่เป็นเดือนแห่งความรักก็รักตัวเองกันนะจ๊ะไปต่อสำหรับคนมีคู่กันบ้างแล้วก็คนมีตัวละครสายเดทสายคุยสายดิวก็มาดูได้นะคะอืม ความสัมพันธ์นะคะสำหรับคุณกับเขานะคะที่ผ่านมาแล้วจริงๆอลิสต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เออมันก็ทิ้งตัวตนอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะคือชาวตุลเองอ่ะค่อนข้างจะแบบรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองหรือพยายามที่จะแบบปรับตัวเข้าหาคนรักหรือแม้แต่คนรักเนี่ยก็ปรับตัวเข้าหาชาวตุลเหมือนกันมีบ้างที่อาจจะมีระหองระแหงง้อง้องอนกันงี่เง่ากันเรารู้สึกเป็นสถานการณ์ที่ปกติค่ะคุณยัง control มันได้มันก็มีคำพูดเนาะที่มันถูกแตกหักหรือว่าอาจจะทำร้ายคนรักทำร้ายตัวคุณไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็ดำเนินมาเรื่อยๆเรื่องอะไรที่มันเป็นอดีตไปแล้วขออย่างนึงค่ะมันก็คืออดีตนะคะชาวตุลมันคืออดีตแล้วแล้วก็ต่อให้คนรักของคุณกับคุณเนี่ยมันไปในทิศทางที่แบบดีมาตลอดทุกๆอย่างเรามีคำว่าดีก็คือดีให้ balance นะคะทุกข์ก็ทุกข์ balance ดีกว่าอย่าแบบไปติดดีติดทุกข์อะไรมากนะคะมีเขาเรียกมีเรื่องคำพูดอะเพิ่งจะเกิดมากับคนรักเหมือนกันพูดจาไม่น่ารักอะไรอยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็แบบคุยคุยอยู่ดิวๆอยู่เนี่ยอยู่ๆเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเธอต้องพูดอย่างนี้ทำไมเธอคิดแบบนี้อะไรเงี้ย เป็นปัญหาด้านทัศนคติได้เช่นเดียวกันค่ะ มาต่อนะปัญหาปัญหาที่ควรจะระมัดระวังในเดือนกุมภาพันธ์นะสำหรับคนมีคู่ เอาจริงๆก็ เป็นปัญหาที่ control ไม่ได้ เป็นปัญหาเรื่องของคำพูดอยู่นะ ยังอยู่ในที่คำพูดนะคะ เพราะเรื่องอื่นอ่ะชาวตุลทำดีนะ สิ่งที่อลิเห็น ชาวตุลค่อนข้างดี take care ดูแลเอาใจใส่ มีคนรักก็เต็มที่นะคะ ใครที่ดีลอยู่เดทอยู่เนี่ยก็พยายามเต็มที่แล้ว แต่ว่าบางครั้งคำพูดเราอาจจะไปตีกรอบหรือบล็อกอะไรเขาเกินไป จนบางทีมันเหมือนเราอะไปสั่งอะไปสั่งให้มันเป็นอย่างนั้นให้มันเป็นแบบนี้ เกิดความไม่น่ารักเกิดขึ้น มันก็เป็นอะไรที่ทำให้แบบ ใจคอไม่ดีอะเนาะ แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดี เกิดเป็นความทะเลาะกันบ้างนะ แล้วแต่คู่แล้วแต่เลเวลเลย ส่วนใหญ่ที่เป็นราศีตุลที่เป็นธาตุลม แล้วเจอกับลมด้วย คบกับกุม คบกับมิถุน ถ้าคุณคบกับสองราศีนี้ หรือแม้กับราศีเดียวกับคุณนะ ระวังเรื่องคำพูดนี่เป็นหนักๆไปเลยนะคะ คนที่จะคู่กับคุณและทนทนคุณได้ก็จะมีธาตุ น่าจะเป็นธาตุดินนะคะ ธาตุดินกับธาตุไฟ ที่จะแบบรู้สึกว่ามันเป็นปรปักษ์แล้วมันก็แบบเหมือนมวยถูกคู่อ่ะ มันมันสามารถต้านๆกันแล้วมันก็โหมกระหน่ำกันไปได้อะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้นะคะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนคู่ก็มีเหมือนกันนะ อลิสรู้สึกว่าคนที่เดทกันมาถ้าตัวปัญหาที่อลิสพูดมาค่ะ แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นเนาะ หรือว่ามันเกิดขึ้นแล้วคุณแก้ได้แก้ไขได้อ่ะ มันมีโอกาส commitment หรือเป็นเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าความชัดเจนมันจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ คนที่เป็นแฟนก็จะชัดเจนแล้วว่าคนเนี้ยตุลน่ะจะรู้แล้วว่าคนเนี้ยอยู่กับคุณได้หรือไม่ได้ในเดือนกุมภาพันธ์ด้วย ใครที่แต่งงานแล้วก็จะเป็นภาวะของการที่แบบเออสามีภรรยาเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่ามีภาวะ คือคุณอาจจะค่อนข้างจะ take care แล้วก็ค่อนข้างสังเกตคนรัก เลยมันทำให้เกิดความชัดเจนว่าอะไรที่ต้องการอะไรที่ไม่ต้องการนั่นคือข้อดี แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยพอชาวตุลรู้ว่าชาวตุลเขาเปลี่ยนไง อันนี้เราชอบชาวตุลแบบนี้นะ ชาวตุลเวลาที่มีคนรักอะค่ะ เวลาคบกับใครแล้วคุณจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ดีนะ ช่วงร้อนก็ร้อนได้ ช่วงที่จะแบบเย็นหรือว่า take care คุณก็เต็มที่เหมือนกัน อันนี้เราชอบชาวราศีตุลถึงแบบชาวตุลน่ะโดดเด่นเรื่องความรักจริงๆ สุดท้ายนะคะ มีอะไรที่อยากจะบอกไว้ไหมสำหรับชาวตุล ก็ ก็เป็นเรื่องคำพูดก็เป็นเรื่องเดิมที่ยังพูดอยู่ แล้วก็ การ take care เอาใจใส่ นอกนั้นไม่มีอะไรค่ะ เรารู้สึกว่าตุลยังผ่านตัวเดือนกุมภาไปอย่างสวยงามเนาะ เป็นวันวาเลนไทน์ก็สามารถจับเดทกันมีภาวะหาฮันนีมูนหรืออยู่ร่วมกันอะไรเงี้ย ยิ่งพยายามอยู่ใกล้กันมากๆ แล้วก็ไม่ต้องคุยเรื่องอดีตอะไรเลยนะ อันนี้ต้องบอกเลยนะ ไม่ต้องคุยเรื่องอดีตอะไรเลย คุยแต่ปัจจุบันแล้วก็พยายาม healing กันอย่างเงี้ยค่ะ ตุลจะแบบเลิศมาก เธอจะแบบเธอเป็นคนที่น่ารักมากคนหนึ่งเลยอะ บอกแค่นี้เลยนะคะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่อลิรู้สึกว่าชาวตุลจะเป็นความกังวลเนาะ นอกจากเรื่องของคำพูดอารมณ์ แล้วก็เรื่องอดีตแค่นั้นเองจ้า เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่นะคะ สุขสันต์เดือนแห่งความรักด้วย แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์พูดกันอย่างสุภาพนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย